เมื่อวานนี้รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมกับคณะค่ะได้หารือแลกเปลี่ยนแล้วก็ไปรับฟังความคิดเห็นของฝ่ายความมั่นคงปกครองประชาสังคมเอกชนค่ะเพื่อที่จะจัดทำยุทธศาสตร์นะคะในการแก้ไขปัญหาชายแดนใต้ค่ะ นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมคณะได้เข้าประชุมค่ะเพื่อที่จะรับฟังความคิดเห็นจากเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติราชการในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งก็ประกอบไปด้วยนายอำเภอจากทั้ง สามสิบเจ็ด อำเภอค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารองค์กรประชาสังคมแล้วก็ภาคเอกชนในระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า พฤษภาคมค่ะโดยนายภูมิธรรมเองก็ได้กล่าวกับผู้ที่มาเข้าร่วมประชุมทุกกลุ่มนะคะว่าการลงมาในพื้นที่ครั้งนี้ก็ตั้งใจจะมารับฟังปัญหาเงื่อนไขข้อจำกัดรวมไปถึงข้อเสนอแนะนะคะในการแก้ไขปัญหาของจังหวัดชายแดนภาคใต้จากผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่จริงๆเพื่อที่จะนำข้อมูลเหล่านี้ค่ะไปใช้ประโยชน์สำหรับการปรับยุทธศาสตร์การพัฒนาแล้วก็การแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่จำเป็นจะต้องมีการคิดให้ครบถ้วนทั้งระบบแบบทุกมิติด้วยเพื่อเป็นการสร้างสันติสุขสร้างโอกาสยกระดับคุณภาพชีวิตสร้างสังคมปลอดภัยในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นอกจากนี้ก็ยังมีการแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นแล้วก็ข้อเสนอแนะต่อการแก้ไขปัญหาชายแดนใต้พร้อมกับเสนอสิ่งที่อยากจะให้รัฐบาลช่วยผลักดันสนับสนุนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ค่ะ